สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ เรื่องที่จะเรียนในวันนี้ก็คือ เรื่องการวัดปริมาตรและความจุเป็นลิตรและมิลลิลิตรค่ะ ก่อนที่เราจะเรียนเราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ข้อแรกนะคะ นักเรียนต้องสามารถบอกหน่วยการวัดปริมาตรและความจุเป็นลิตรและมิลลิลิตรได้ค่ะ ข้อ 2 นักเรียนจะต้องสามารถวัดปริมาตรและความจุเป็นลิตรและมิลลิลิตรได้ค่ะ ไปดูนะคะว่าเราจะเรียนหัวข้ออะไรบ้าง สิ่งที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้ในชั่วโมงนี้นะคะ อันแรกนักเรียนก็จะต้องยังไงคะ รู้จักเครื่องมือที่ใช้ในการวัดปริมาตรค่ะ ต่อมาค่ะก็จะต้องรู้จักวิธีการวัดปริมาตร มีทั้งที่เป็นของเหลวและเป็นของแห้งค่ะ แล้วก็อันที่ 3 หน่วยที่ใช้ในการวัดปริมาตรมีหน่วยอะไรบ้าง และสุดท้ายค่ะ อันนี้ค่ะนักเรียนจะต้องวัดปริมาตรและความจุเป็นลิตรและมิลลิลิตรได้ ซึ่งคุณครูก็จะมี คลิปให้นักเรียนศึกษานะคะ เกี่ยวกับเรื่องเครื่องมือที่ใช้ในการวัดปริมาตร วิธีการวัดปริมาตรที่เป็นทั้งของเหลวและของแห้งนะคะ และหน่วยที่ใช้ในการวัดปริมาตร หลังจากนั้นก็จะเป็นวิธีการอ่านหรือการวัดปริมาตรและความจุเป็นลิตรและมิลลิลิตรได้ พร้อมกันหรือยัง พร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เราจะได้พบกับพี่กระบอกตวงอีกครั้งแล้วนะครับ สวัสดีครับน้องๆ ยังจำพวกพี่เครื่องตวงกันได้ไหมครับ เราเคยรู้จักกันมาแล้วเมื่อตอนป.2 นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เครื่องตวงของแห้ง เครื่องตวงน้ำมัน ถ้วยตวง ช้อนตวง และกระบอกตวงอย่างตัวพี่เองครับ
เพื่อนๆพอจะรู้จักเจ้าเครื่องมือตวงเหล่านี้กันบ้างไหมคะ ถ้วยตวง ช้อนโต๊ะ ช้อนชา ในชีวิตประจำวันของเราต้องพบกับเจ้าเครื่องมือตวงเหล่านี้อยู่บ่อยๆนะคะ อย่างเช่น เวลาที่คุณแม่ทำขนม พลอยมักจะเห็นคุณแม่นำถ้วยตวงมาตวงแป้งแบบนี้ค่ะ หรือว่าเวลาที่คุณแม่ทำอาหาร ก็มักจะตวงน้ำตาลด้วยช้อนโต๊ะ หรือช้อนชา แบบนี้ค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเพื่อนๆ ได้รู้จักกับพี่กระบอกตวง พี่ช้อนโต๊ะ พี่ช้อนชา และการตวงปริมาตรแล้ว
น้องๆจำกันได้ไหมเอ่ยว่าเราได้ฝึกตวงของเป็นลิตรกันไปแล้ว ทั้งของแห้งและของเหลว เราจะใช้เครื่องตวงของแห้งเป็นเครื่องมือในการตวง ส่วนของเหลวเราจะใช้กระบอกตวงหรือถ้วยตวงครับ วิธีการตวงก็คือใส่ของให้พูน ใช้ไม้ปาดขอบให้เสมอ ผลที่ได้ก็จะเป็นปริมาตรที่พอดี 1 ลิตรครับ ส่วนการตวงของเหลวนั้นจะใช้กระบอกตวงหรือถ้วยตวง โดยเราต้องตวงของเหลวให้พอดีกับขีดที่ต้องการ แต่ไม่ว่าจะเป็นการตวงในแบบของแห้งหรือของเหลว สิ่งที่เราต้องระมัดระวังและจำไว้อยู่เสมอก็คือต้องวางเครื่องตวงให้อยู่ในแนวราบไม่เอียง และถ้าเป็นการตวงของเหลว ระดับของเหลวจะต้องอยู่ในแนวสายตาด้วยครับ
พี่กระบอกตวงคะ พี่กระบอกตวง น้ำส้มอยากรู้จังเลยค่ะ ว่าน้ำส้มในกล่องนี้มีปริมาตรเท่าไหร่ พี่กระบอกตวงช่วยน้ำส้มหน่อยนะคะ
ได้อยู่แล้วครับน้องน้ำส้ม ได้แล้วครับ น้ำส้มในกล่องมีปริมาตรเท่ากับ 750 มิลลิลิตรนั่นเองครับ
ขอบคุณค่ะ
กล่องนมก็อยากรู้เหมือนกันค่ะ ว่านมที่อยู่ในกล่องนี้มีปริมาตรเท่าไหร่ พี่กระบอกตวงช่วยตวงให้ทีนะคะ
ได้เลยครับ นมในกล่องมีปริมาตร 250 มิลลิลิตรครับ
ขอบคุณค่ะพี่กระบอกตวง
หน่วยมิลลิลิตรเป็นหน่วยการตวงที่ถูกกำหนดขึ้นเพื่อให้สามารถบอกปริมาณสิ่งของที่ไม่ถึง 1 ลิตรได้ตรงกัน โดยเป็นหน่วยที่ละเอียดกว่าลิตร ซึ่งถ้านำสิ่งของปริมาตร 1 ลิตรแบ่งเป็น 1,000 ส่วนเท่าๆกัน 1 ส่วนเท่ากับ 1 มิลลิลิตร หรือ 1 ลิตรเท่ากับ 1,000 มิลลิลิตร
ลิตร ใช้อักษรย่อว่าลอลิง ส่วนมิลลิลิตร ใช้อักษรย่อว่า มอม้า ลอลิง ค่ะ พี่กระบอกตวงคะ พี่กระบอกตวง น้ำส้มอยากรู้จังเลยค่ะ ว่าน้ำส้มในกล่องนี้มีปริมาตรเท่าไหร่ พี่กระบอกตวงช่วยน้ำส้มหน่อยนะคะ
ได้อยู่แล้วครับน้องน้ำส้ม ได้แล้วครับ น้ำส้มในกล่องมีปริมาตรเท่ากับ 750 มิลลิลิตรนั่นเองครับ
ขอบคุณค่ะ
กล่องนมก็อยากรู้เหมือนกันค่ะ ว่านมที่อยู่ในกล่องนี้มีปริมาตรเท่าไหร่ พี่กระบอกตวงช่วยตวงให้ทีนะคะ
ได้เลยครับ นมในกล่องมีปริมาตร 250 มิลลิลิตรครับ
ขอบคุณค่ะพี่กระบอกตวง
กำลังเพลินกับปริมาตรที่อยู่ในตัวเองกันใหญ่เลยนะคะ
อ้าว พี่น้ำเปล่า มาสิคะ มาวัดปริมาตรของตัวเองกัน
ได้เลยจ้า อยากรู้เหมือนกันว่าในรูปร่างอันใหญ่เทอะทะของฉัน จะมีปริมาตรอยู่เท่าไหร่ พี่กระบอกตวงพร้อมนะ
พร้อมครับ เทมาได้เลย
พี่กระบอกตวงเป็นยังไงบ้างคะ ฉันมีปริมาตรเท่าไหร่
มีปริมาณน้ำอยู่ในขวด 500 มิลลิลิตรครับ
หลังจากที่นักเรียนได้ดูคลิปการวัดปริมาตรและความจุเป็นลิตรและมิลลิลิตรได้นะคะ คุณครูก็จะมีตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างการอ่านปริมาตรนักเรียนดูนะคะ อันนี้เป็นอะไรคะ เป็นถ้วยตวงใช่ไหมคะ นักเรียนสังเกตเขาบอกว่าให้ดูที่ระดับน้ำอันนี้เป็นสีเหลืองก็จะมองเห็นชัดเจนก็คือ 1,000 มิลลิลิตร ซึ่ง 1,000 มิลลิลิตร ก็เท่ากับ 1 ลิตรนั่นค่ะ แต่ว่าเรายังมีอีกใช่ไหมคะ เราอ่านระดับขึ้นไป ที่เลข 400 นั่นก็คือ 400 ml ก็คือ 400 มิลลิลิตร เพราะฉะนั้น อันแรกนะคะก็จะคือ 1,000 มิลลิลิตรค่ะ และอันที่ 2 คือ 400 มิลลิลิตร การอ่านปริมาตรเราจะต้องเอาทั้ง2นะคะ ทั้ง 1,000 มิลลิลิตรมาบวกกับ 400 มิลลิลิตร ก็จะอ่านปริมาตรได้เป็น 1,400 มิลลิลิตรค่ะ ซึ่งเราก็ทำ 1,400 มิลลิลิตรได้เป็น ค่าก็คือ 1 ลิตรกับ 400 มิลลิลิตร เพราะว่า 1,000 มิลลิลิตรเท่ากับ 1 ลิตรค่ะ จากคลิปวิดีโอที่คุณครูให้ดูไปแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะตอบเป็น 1,400 มิลลิลิตร หรือ 1 ลิตรก็คือ 1,000 ใช่ไหมคะ กับอีก 400 มิลลิลิตรค่ะ มาดูตัวอย่างการอ่านปริมาตรข้อต่อไปเลยค่ะ มาดูข้อนี้นะคะจะมีที่ตวงออกมาแล้วทั้งหมด 3 อัน อันแรกนักเรียนก็มองขึ้นไปก็คือ 1,000 อะไรคะ ml ก็คือ 1,000 มิลลิลิตร อันที่ 2 ค่ะ มองขึ้นไปตรงนี้ 100 200 และ 300 เพราะฉะนั้นระหว่าง 200 กับ 300 ครึ่งหนึ่งก็คือเท่าไหร่คะ ครึ่งหนึ่งคือ 50 เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะอ่านเป็น 200 กับอีก 50 มิลลิลิตรค่ะ และอันที่ 3 ค่ะ อันนี้ 20 40 แล้วก็มา 60 เพราะฉะนั้นระหว่าง 40 กับ 60 ครึ่งหนึ่งของ อะไรคะรอยขีดตรงนี้ก็คือเท่าไหร่ 50 มิลลิลิตร การจะอ่านค่าเราต้องเอาทั้ง 3 กระบอกตวงนี้มา รวมกันค่ะ ก็คือ 1,000 มิลลิลิตร บวกกับ 250 มิลลิลิตร บวกกับ 500 มิลลิลิตรค่ะ ซึ่งบวกมาแล้วก็จะได้คำตอบเท่าไหร่คะ 1,000 บวก 250 บวก 500 ก็จะรวมเป็น 1,300 มิลลิลิตร หรือจะตอบแยกเป็นลิตรและมิลลิลิตรตามที่คุณครูบอกแล้วใช่ไหมคะ เราก็แยก 1,000 มิลลิลิตรก็คือ 1 ลิตร และเศษอีก 300 มิลลิลิตร ก็จะตอบได้อีกอย่างหนึ่งคือ 1 ลิตร 300 มิลลิลิตร หรือ 1,300 มิลลิลิตรค่ะ มาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างข้อที่ 3 นะคะอันนี้ อ่านมาแล้ว 100 มิลลิลิตรก็คือ100 ml หรือ 1,000 มิลลิลิตรนะคะ ไม่ใช่ 100 นะ อันที่ 2 ค่ะ เท่ากันเลยก็คืออีก 1,000 มิลลิลิตรค่ะ อันที่ 3 ค่ะ มองขึ้นไป ที่ 500 ml ก็คือ 500 มิลลิลิตร เราต้องเอาจำนวนของ น้ำสีม่วงทั้ง 3 เนี่ยมารวมกันค่ะ ก็คือ 1,000 มิลลิลิตร บวก 1,000 มิลลิลิตร ก็เป็น 2,000 มิลลิลิตร ใช่ไหมคะ บวกอีก 500 มิลลิลิตร ทั้งหมด 3 อันเลยก็รวมเป็น 2,500 มิลลิลิตร หรือถ้าตอบแยกเป็นลิตรกับมิลลิลิตรก็คือ 2,000 ก็คือ 2 ลิตรใช่ไหมคะ กับอีก 500 มิลลิลิตรค่ะ ตอบได้ก็คือ 2 ลิตร 500 มิลลิลิตรค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเล่นเกมตอบคำถามกันดูค่ะ เกมนี้นะคะเขาบอกว่าให้จับคู่ปริมาตร กับ ที่อยู่ในกระบอกตวงก็คืออันนี้ในขวดสีฟ้านี้ใช่ไหมคะเป็นน้ำนะ แล้วครูก็เทลงไป ในกระบอกตวง ซึ่งคุณครูก็วัดออกมาแล้วนะคะ ตรงนี้ตรงสี ส้มที่ครูชี้นี่ก็คือ 1 ลิตรนะคะ แต่มันมีส่วนที่เกินไปอีกค่ะ นี่คือตรงนี้เราต้องอ่านที่เป็นเส้นประด้านบนนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ 1 ลิตรแล้วก็คืออะไรคะ 1,000 มิลลิลิตร เพิ่มขึ้นมาขีดเล็กๆ ก็คือเท่าไหร่คะ คือ 200 มิลลิลิตร เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกก็คือ 1,200 มิลลิลิตรค่ะ ไปดูตัวอย่างข้อต่อไปค่ะ ตัวอย่างข้อที่2นะคะเป็นสบู่เหลว คุณครูก็เทตวงลงมาในกระบอกตวง ก็ดูที่เส้นประตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือ 100 200 300 400 และ 500 ข้างบนนี้เป็น 600 แต่อยู่ครึ่งหนึ่งของระหว่าง 500 กับ 600 เพราะฉะนั้นเราก็จะอ่านได้ค่าก็คือ 550 มิลลิลิตรค่ะ เป็นยังไงคะ เราดูที่ ยังไงของเหลวอยู่ระดับสายตานะคะ ไปดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างนี้นะคะก็เป็นน้ำส้มซึ่งเทแล้วครูทำเส้นรอยประไว้ อ่านค่าค่ะ ตรงนี้ 100 200 300 เกิน 300 ไปแต่ไม่ถึง 400 เพราะฉะนั้น เราก็จะอ่านค่าได้เป็น 350 มิลลิลิตรค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยเนาะ เดี๋ยวมีเกมตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องเครื่องมือที่ใช้ในการตวงหรือการวัดปริมาตรไปลองดูกันเลยค่ะ ซึ่งจะเป็นเกมตอบคำถามนะคะ ว่า เครื่องมือหรือ ในภาพนี้ที่คุณครูให้มาเราเรียกชื่อว่าอะไรไปดูกันเลยค่ะ เครื่องมืออันแรกครูเปิดแผ่นป้ายเลย พอทราบไหมคะ ยังไม่ทราบ ต่อมาค่ะ เปิดเลข2ค่ะ คุ้นๆไหมคะ อันนี้ เราจะเรียกว่า ถ้วยตวงค่ะ อันนี้ใช้สำหรับตวงของแห้งนะคะ ก็จะมีปริมาตร1ถ้วยตวง ครึ่งถ้วยตวง เศษ1/3ถ้วยตวง เศษ1/4ถ้วยตวง และเศษ1/8ถ้วยตวงค่ะ ก็เรียงตามลำดับนะคะ ไปดูข้อต่อไปเลยค่ะ อันนี้ค่ะ มาดูซิว่าจะเป็นเครื่องมือใด เปิดมาค่ะ คล้ายๆกันนะ อันนี้ ถูกต้องไหมคะ อันนี้เราเรียกว่าช้อนตวงค่ะ ถูกต้องค่ะ ก็จะเรียงมาตั้งแต่1ช้อนโต๊ะ ครึ่งช้อนโต๊ะ เศษ1ส่วน อะไรคะ เศษ1/3เศษ1/4เศษ1/8ช้อนโต๊ะค่ะ ก็จะเรียงตามลำดับมานะคะ ไปดูอีกหนึ่งข้อค่ะ ข้อนี้ค่ะ เปิดที่เลข2เลย เห็นไหมคะ อันนี้ ถูกต้องค่ะ เรียกว่ากระบอกตวงค่ะ ก็ตรวจสอบนะคะ เราวัดจะดูที่ ระดับของเหลวเราก็อ่านค่าตัวเลขที่ขึ้นมานะคะ ทีนี้เรารู้จักเครื่องมือการตวง หน่วยในการตวง วิธีการตวง และ การอ่านปริมาตรแล้ว ก็ลองมาทำใบงานกันดูนะคะ ซึ่งใบงานจะเป็นใบงานออนไลน์จะมีทั้งหมด2หน้านะคะ 2หน้านี้ก็คือมี7ข้อนะ หน้าแรกจะมี3ข้อและหน้า2จะมี อีก4ข้อ เวลานักเรียน นะคะ ใส่คำตอบนะ นักเรียนก็อ่านค่าคุณครูเนี่ย ก็คืออันอย่างข้อแรกเนี่ยก็คืออะไรคะ น้ำส้ม ใส่เต็มขวดเลย ก็สามารถที่จะมีความจุเท่ากับปริมาตรเลย ก็คือน้ำส้มเต็มขวดเทลงมาก็จะได้ อันนี้ ถ้วยตวงที่1และถ้วยตวงที่2นักเรียนจะต้องนำมาบวกกันก่อนนะคะ ซึ่งจะแยกเป็นลิตรและมิลลิลิตรค่ะ ซึ่งใน1ถ้วยตวงเนี่ย อันใหญ่นี้ใช่ไหมคะ ก็คือ1ลิตรใช่ไหมคะ ก็คือ 1,000 มิลลิลิตรนั่นเอง หรือ1ลิตร ส่วนเป็นความจุก็คือที่สามารถจุได้ในขวดนี้จุได้เต็ม ก็จะมีปริมาตรเท่ากับ อะไรคะ คำตอบที่เราตอบก็คือมีปริมาตรเท่าไหร่ ขวดนี้ก็มีความจุเท่านั้น ก็คือคำตอบด้านบนกับด้านล่างเป็นคำตอบเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าด้านบนตอบถูก ตอบปริมาตรถูก ด้านล่างความจุก็จะถูกค่ะ มีทั้งหมด 7 ข้อนะคะ ด้านบนกับด้านล่างต้องตอบให้ตรงกันนะคะ ปริมาตรกับความจุ เพราะว่า ภาชนะที่คุณครูใส่เนี่ยใส่เต็มทุกอันนะคะ เพราะฉะนั้นความจุกับปริมาตรที่อ่านจะมีค่าตรงกันค่ะ สำหรับวันนี้ครูเก่งก็ต้องไปก่อนนะคะ อย่าลืมทำงานส่งคุณครูนะคะ แล้วก็แคปหน้าจอส่งคุณครูด้วย สำหรับวันนี้ครูเก่งไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันชั่วโมงหน้าค่ะ